ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับ เรามีหลานคนนี้ครับ อายุ 13 ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าผลงานการแข่งขันนี่เหลือเชื่อ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องผลงานการแข่งขันนะครับ แต่ว่าฟอร์มกำลังมาแรงมาก แล้วก็การพัฒนาการเล่นกอล์ฟนี่เก่งเร็วมากเลยนะครับ หลานคนนี้ก็คือหลานจินนี่ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
เรามีหลานจินนี่มา
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้วยกี่ใบก่อนจะให้แนะนำตัวเองเนี่ยถ้วยกี่ใบ
เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้วค่ะ
เยอะเยอะเยอะนี่นะ
เยอะจนนับไม่ถูกอะค่ะ
คืออยู่มีถ้วยอยู่ที่สองบ้านตอนนี้คือ ถ้าได้ถ้วยมาหนูก็จะเอาไปฝากที่บ้านคุณตาค่ะเพราะว่าเก็บไม่ไหว
อ๋อ
อ๋อ อ่ะแนะนำตัวสักหน่อยว่าเป็นใครยังไงบ้าง
แนะนำตัวนะครับกล้องอันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิตภากันกำเนิดทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อจินนี่ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์อยู่ม.2 ค่ะ
มสอง
อายุ 13 ปี
อืม 13
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เซนต์โยเซฟ
นึกคือ
คอนแวนต์
นิดนึงไม่ค่อยมีนักกอล์ฟจากโรงเรียนนี้เท่าไหร่นะ
อืม
คือ เรียนหนังสือกันอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเลยไม่ค่อยมีนักกอล์ฟหรือว่าพอมีหรือมีน้อย
ก็มีค่อนข้างน้อยค่ะ
น้อยอ่ะน้อยมากอ่ะ
อืม
สิ่งแรกที่สุดก่อนที่จะคุยผลงาน ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟที่อยู่แถวสีลมนะฮะ เขารู้ไหมว่าเราเล่นกอล์ฟเก่ง
ก็น่าจะรู้แล้วค่ะ
น่าจะรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันหลังเอาถ้วยไปฝากเขาหน่อยนะเพราะที่บ้านเนี่ยมีประมาณ50กว่าใบแล้วเป็นที่หนึ่งเกือบ20ใบเดี๋ยวเราคุยเรื่องผลงาน เขาน่าจะรู้นะ
ก็น่าจะรู้แล้วค่ะ
น่าจะรู้ว่าต้องภูมิใจนะโอ้โหที่ว่า
อืม อืม
โรงเรียนมีนักกอล์ฟเก่งๆอ่ะ
จริงอายุ13มีถ้วยเกือบ50ใบเริ่มเล่นกอล์ฟอายุเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเกือบ50ใบเนี่ยนะ
อืม
ที่หนึ่งเนี่ยล่อเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย
14
14แล้วจะไม่รวมอันอื่นอีก ไหนลองเล่าเมื่อกี้โปรมันถามว่าเล่นกอล์ฟยังไงเชิญ
แล้วเริ่มยังไงคะ
ก็คือหนูเริ่มมาจากคือตอนนั้นน่ะคุณตาหนูเป็นคนที่ชอบเล่นกอล์ฟมากแบบมาก
อ๋อ
เขาเรียกว่าบ้ากอล์ฟอ่ะ
ๆใช่ค่ะ
เหมือนกันคุณตาคือคุณพ่อของแม่เนี่ยชอบเล่นกอล์ฟแล้วต่อไป
ใช่แล้วคือตอนนั้นอ่ะคุณตาก็เลยชวนพ่อกับแม่หนูไปออกรอบซึ่งพ่อกับแม่หนูก็ไม่ได้ตีกอล์ฟเก่งอะไรหรอกนะคะเพียงแค่แบบไปเฮฮากันเฉยๆ ใช่แล้วจากนั้นแม่ก็เลย
แล้วคุณตาอยู่ที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดจ๊ะ
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
เป็นคนกรุงเทพ
ใช่ค่ะเป็นคนกรุงเทพค่ะ
ครับ
แล้วคือเขาก็ หลังจากนั้นเขาก็เลยแม่ก็เลยให้หนูไปติดรถไปด้วยเฉยๆตอนนั้นอายุ9
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ขวบค่ะ
อืมติดรถไปด้วยอ่ะ
ใช่
ติดรถแล้วนั่งรถกอล์ฟด้วยเปล่า
แล้วต่อต่อ
นั่งรถนั่งไปด้วยค่ะก็เลยเสียค่าติดตาม
<laughs> โอ้
อ๋อ
ใช่ใช่
<laughs> มีว่าต้องเสียค่าผู้ติดตามมาตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรตามพ่อแม่ไปเล่น
ใช่ ใช่ไม่ได้คิดอะไร ก็เลยเสียค่าติดตามแม่ก็เลยโกรธแล้วหนูก็ตอนนั้นหนูก็เลยแบบไหนๆก็เสียค่าติดตามแล้วแล้วคือตอนนั้น
แม่โกรธ
คือติดตามคือได้นั่งรถกอล์ฟไปอ่ะใช่ไหม
อ่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าสนามกอล์ฟ
เสียตังค์
ใช่
เขาจะ ต้องเก็บค่าผู้ติดตาม
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้เล่นก็จริงอ่ะคุณไม่ได้ลงไปเล่น แต่คุณต้องเสียค่าผู้ติดตาม
คือ อันนี้คือผมไม่ค่อยสบายใจนะไม่ค่อยไม่ อะไรเสียค่าติดตาม โอเคเรื่องผู้ใหญ่นี่เป็นไปได้แต่ด้วยเผอิญเด็กๆเนี่ย
อืม
เขามาติดตามว่าคุณพ่อคุณแม่ไปเล่นกอล์ฟไม่มีใครดูแลก็พูดเยอะให้ติดตามฟรีอ่ะละเราจบเรื่องนี้ครับเสียค่าติดตามแล้วไหนๆเสียค่าติดตามแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยเพราะว่าตอนนั้นคือถ้าจะออกรอบคุณตาคือมีส่วนลดอยู่แล้วถ้าเราจะตีไปเลยอ่ะก็จะได้ ราคาที่ถูกกว่าติดตามซะอีก
คุณตาเป็นสมาชิกสนามกอล์ฟอ่ะ
ใช่ค่ะ
สนามอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วค่ะตอนนั้นมันนานมากแล้ว
เออ โอเคนานมากแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ตอนประมาณ8-9 ขวบ
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆว่า ลงเล่นเลยเองเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะเสียค่าผู้ติดตามแพงกว่าแล้วยังไงคะ
แล้วตอนนั้นหนูก็เลยทำได้แค่พัตอย่างเดียวค่ะซึ่งหนูก็
ก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วนะ
ห้าบล็อกแบ็คห้าพัตหกพัตไปค่ะ
พัดเล่น
อ่าฮะ
ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดีนะแล้วหนูก็ชอบแบบหนูเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้ก็เลยชอบวิ่งวนไปวนมาแล้วตอนอยู่สนามกอล์ฟก็เลยวิ่งไปพัดไป
อืม
คืออยู่นี่เป็นคน active อะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่ามันสนุกดี
อืม
active แบบประเภทแบบเป็นนักกีฬาดีกว่าคือวิ่งแล้วเล่นกีฬาแล้วยังไงครับ
ใช่ แล้วจากนั้นหนูก็เลยแม่ก็เลยหงุดหงิดอยู่พอดีที่อยู่ๆก็ต้องเสียค่าติดตามก็เลยให้หนูมาเล่นกอล์ฟซะเลย
เออ เรื่องอะไรมาเสียเงินเอางั้นก็เล่นเลย
อื ม
ชอบไหมเอาสิ่งแรกที่สุดในช่วงเล่นใหม่ๆสักเดือนสองเดือนแล้วชอบไหมแล้วคุณตาเข้ามาคุยว่ายังไงหรือยังไงแล้วตรงนี้นิดนึงนี่คือการเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องผลงานใช่ไหม
อืม
ก็คือช่วงแรกๆตอนที่หนูตีหนูรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่สนุกมากเพราะว่าตอนนั้นตอนที่หนูเด็กๆหนูก็ไม่คิดอะไรไม่คิดว่าจะต้องจริงจังหนูก็เท่ากับว่าแบบ ตีเล่นๆไปรู้สึกว่ามันสนุกมากๆ
เออ
อืม
เพราะว่าคุณตาหนูก็ชอบแบบทำ challenge ว่าแบบเบอร์ดี้ละพันอะไรอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โห challenge
ซึ่งตอนนั้นหนูไม่มีทางได้เบอร์ดี้แค่ตอนนั้นพาถ้าได้พาหนึ่งก็ได้500
อืม
บาทแล้วค่ะ
คุณตาคุณตาคุณตาท่าทางจะรวยนะอ่ะ
อ่า <laughs> เด็กๆหลายๆคนมีนะเป็นการตั้งรางวัล challenge ให้มันรู้สึกมันตื่นเต้นขึ้นนะมันจะตั้งใจมากขึ้นนะ
ไม่ใช่อ่ะทำไมเรา มีคุณตาแบบนี้บ้างมา challenge ที500 1,000เนี่ย ก็คือคุณตาชื่ออะไรก่อนนิดนึงไหนไหนเธอจำใช่ไหม
คุณตาชื่อคุณตาปกรณ์สุชีวกุลค่ะ
นิดนึงตรงนี้ผมชอบเคยเล่นกอล์ฟคุณตาบ่อยไหม
ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยค่ะ
คุณตาชอบเลยหลานไปเล่นกอล์ฟกับหลานเนี่ยคุณตาชอบ
ชอบมากค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่หรือคุณพ่อไปเล่นด้วยไหมเคยเห็นไหมเคยมีบ้างไหม
เล่นก็เล่นบ่อยเหมือนกันค่ะ
ก็ไป ในก๊วนเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ในกวนเดียวกันแล้วก็แข่งกันเป็นทีม
อ๋
แบบ
โอ้นี่
อ
หนูกับแม่แล้วก็พ่อกับคุณตาอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่ครอบครัวนะกอล์ฟนี่นะ
คือ ไอ้ครอบครัวไม่เท่าไหร่ผมมักจะพูดเสมอนะมันไม่มีกีฬาไหนหรอก ที่มาเล่นกันและแข่งกันเนี่ยใน3 generation นะใน3 generation ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยมันเป็นภาพที่ประทับใจที่สุด ผมเคยทำทีหนึ่งก็ตอนนั้นคุณพ่ออะไรทำนองนั้นแต่โอกาสยากมาก รูปภาพเนี่ยมันจะเป็น historical คือ3 generation
อืม
มาแข่งกัน มาแบ่งทีมแล้วนะแล้วสรุปแล้วเนี่ยใครชนะ
ก็สลับกันไปค่ะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูกำลังฝึกซ้อมแล้วหนูแบบไม่ได้จริงจังมาก
มาเอาตอนนี้เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้หนูชนะชัวร์ๆเลยค่ะ
<laughs> แล้วคุณตาก็ให้รางวัลเยอะเลยสิตอนนี้
ใช่ค่ะคือ
โอ้น่ารักมาก
รางวัลเขาก็จะลดลงมาเพราะว่าหนูเก่งขึ้นเขาก็
ใช่ไม่ไหวไม่ใช่
เออ <laughs> ตาจะตังค์จะหมดเพราะถ้าหนูตีอย่างนี้ตาอาจจะหมดตังค์ได้
ถูกต้อง คือว่าไงตังค์จะลดมาเพราะคุณตาตังค์เริ่มหมด
ใช่ค่ะ
อ่ะ โปรพา
<laughs> ไหนคุย
คุยกับหลานใช่ว่าผลงานอะไรเป็นยังไงจนถึงปัจจุบัน
อืม เป็นยังไงบ้างครับเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนพอเริ่มมาเริ่มเล่นกอล์ฟมาเนี่ยใครเริ่มดูให้ก่อนในเรื่องของสวิง
เป็นโค้ชเป็น
เป็นโค้ชเป็น
ก็
โปรหรือ
โปรคนแรกของหนูก็คือโปรนะค่ะ
โปรนะ
ที่สนามแย้มสะอาด
โอ
อ๋อที่แอม้สะอาด
ใช่เพราะว่าคือช่วงนั้นคือช่วงที่หนู
ปทุมก็อยู่แถวปทุมก็
ใช่ค่ะใช่
มันมีโรงเรียนแย้มสะอาดอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วหลังจากที่หนูเรียนกับโปรนะไปก็เป็นช่วง ที่ปิดเทอมพอดีแล้วก็ โควิดด้วยคือช่วงนั้นแล้วก็เลยทำให้หนูจะต้องกลับที่อีสาน
ครับ
อืม
เพราะบ้านคุณพ่อเห็นบอกว่าคุณพ่อเป็นคนทางภาคอีสานใช่ไหมฮะคุณแม่เป็นคนกรุงเทพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกลับไปภาคอีสานแล้วไง
แล้วหนูก็เลยต้องเปลี่ยนโปรเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบไปอยู่แถวๆตรงนั้นได้แล้วหนูก็เลยเปลี่ยนเป็นโปรบอลค่ะ
อืม
ชื่อจริงโทรจำได้ไหม
พรสสุขนันทรสค่ะแล้วคือจากนั้นหนูก็เรียนกับโปรบอลยาวเลยค่ะ
อื
อ้าวแล้วตอนนี้ทำไงอ่ะเราอยู่กรุงเทพบอลอยู่อีสาน
มแล้ว
โปรบอลก็ตามมากรุงเทพเลยค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้เขามาสอนที่กรุงเทพเปลี่ยนมาสอนที่กรุงเทพแล้วค่ะ
เผอิญเขาเข้ามาพอดีเลย
ใช่ค่ะ
อ
อ๋อ
คือช่
ืม
ก็
วงแรกในตอนนั้นตอนที่หนูเรียนกับเขาแรกๆอ่ะเขายังไม่ใช่โปรค่ะ แต่ว่าพอแม่หนูก็บังคับให้เขาไป
ฮะ
turn pro
โอ้โห
<laughs>
เลยตอนนี้เป็นโปรเรียบร้อย
ตอนนี้ก็เป็นโปรแล้วค่ะใช่
เป็นโปรแล้วเป็นโปร coaching ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามีศิษย์มีครูแล้วพูดง่ายๆเริ่มยังไง
เริ่มแข่งขันเมื่อ
คือตอนนั้นน่ะหนูเริ่มแข่งขันแมตช์แรกก็คือที่สนามสิงห์ปาร์คค่ะ
อายุ
อายุประมาณ10 ขวบมั้งคะ
10 ขวบพอดีกันนะ
อืม
ไม่รู้9 ขวบ10 ขวบแต่ซึ่งตอนนั้นน่ะอายุหนูเลยมาประมาณเดือนหนึ่ง แต่หนูก็เลยต้องตีคลาสดี
คือต้องข้ามเรือนเดือน
คือ
อายุเพิ่มขึ้นแค่เดือนเดียวตอนไปคลาสหนึ่งเลย
ใช่
อืม
คลาสรุ่นใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
เลยคลาสดี
แล้วคือหนูคือคลาส E เขาสามารถนั่งรถได้
เอา
แต่คลาส D หนูไม่สามารถนั่งรถได้แล้ว
เดินแล้วโอเค
ใช่แล้วคือตอนที่หนูแข่งแมตช์แรกหนูก็เลยต้องเดินเลย
โอ้โห
ฮะ
แล้วหนูแข่งคลาส D ตอนนั้นคือหนูได้รองบ๊วย
รองบวย
ใช่ค่ะ
ปลื้มใจไหมครับหรือว่าเจ็บใจ
คือ
อืม
ต้องอย่างนี้ก่อน
คือตอน
เอาที่มันยากนะบูบี้อะลองบ๊วยนี่มันยากกว่าบ๊วยนะ
โอ้ใช่
มันต้องลองบ๊วยนะ
มันก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ก็เขามีรางวัลให้ที่เราไปแข่งเนี่ยรางวัลรองบ๊วยอ่ะเล่าก่อนอ่ะ
อ่ะแล้วก็คือเราไปแข่งแล้วได้รองบ๊วยนั่นคือแข่งแมตช์แรกที่เราลองแข่งดู
ใช่ค่ะ
อ่ะผลงานที่เราเริ่มประทับใจแล้วคราวนี้ไอเริ่มจากดีสองแต่คราวนี้เริ่มประทับใจจนถึงอายุ13
อืม
ปีเนี่ย เพราะที่ดูอยู่เนี่ย ที่หนึ่ง14รายการที่สองแปดอะไรเงี้ยไหนลองเล่าประทับใจสักสองถ้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อคือขอเป็นคือเป็นสองถ้วยนี้คือเป็นทัวร์นาเมนต์ เป็นทัวร์นาเมนต์ของอีสาน
เออฮะ
แล้วคือตอนนั้นน่ะหนูตอนนั้นคือปีนคลาสอีกแล้ว
เออปีนคลาสไป
แต่ว่าปีนไป class C แล้วทีนี้
มัน
อืม
อายุมันขยับกึกขึ้นมาคลาสสี่เจอ
ข้ามไปพอดี
ใช่ค่ะ
รุ่นใหญ่ขึ้นอีก
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นหนูยังไม่คิดว่าตัวเองเก่งตอนนั้นหนูคิดว่าตัวเองเป็นแบบม้ารองเขาตลอดแล้วคือคนอื่นเขาคือตัวใหญ่
อ่าฮะ เออ
อืม
มาก
คือเอ้ยทำไมเราก็เราเพิ่งเริ่มเข้าคลาสมา
อืมอืม
คนอื่นเข้ามาเอ้ยทำไมมันสูงเยอะนะเออเออ
<laughs> แล้ว
เออ
แล้วไง
คือแบบแล้วตอนนั้นตอนที่หนูไปแข่งกับเขาอ่ะคือตอนนั้นหนูไม่ได้หวังอะไรเลยแล้วคือตอนนั้นหนูก็เลยแต่ว่าหนูตกใจมากที่หนูได้แบบบี้กับที่หนึ่งอ่ะ
มีคือเราเอ้ยเล่นไปได้มาแข่งกี่วัน
สองค่ะ
คือเอ้ยวันที่สองทำไมเบียดกับที่หนึ่ง
ใช่แล้วคือตอนแรกคือแบบ
ที่คนนำ
คือตอนแรก ในการแข่งขันวันแรกคือเขาคือหนูอะเป็นที่หนึ่งร่วมและมีที่หนึ่งสามคน
เออ
อืม
แล้วคือหนูก็วันที่สองหนูก็ได้ไปบี้กับที่หนึ่ง ทั้งสองคนเลย
ไม่อัดกันนะโอ้ยง่ายนะ
ใช่ค่ะไปอัดกัน
ทั้งที่เขาเป็นรุ่นพี่พูดง่ายๆเขา
ใช่ค่ะ
อายุเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
คราวนี้เพิ่งข้ามคลาสไปไง
อ๋อ
นั้นแข่งของรายการอะไรพอจำได้ไหม
อ่า TGA ค่ะ
เออรายการเริ่มใหญ่นะช่วง TGA นะแข่งที่สนามไหนครับ
อ๋อ TGA ด้วยอื ม
สิงห์ปาร์คขอนแก่นค่ะ
โอเค
สิงห์ปาร์คอืม้
โอ สนามนี้ดีผมชอบ
ใช่ค่ะ
สิงห์ปาร์คนะครับ
แล้วคือหนูแล้วจากนั้นตอนนั้นหนูได้ที่สอง
ได้ที่สอง
ใช่ค่ะแต่หนูรู้สึกแบบภูมิใจมากเพราะว่าตอนนั้นมันคนแข่งเจ็ดคนอ่ะหนูไม่ได้ได้ที่สองแบบคนแข่งสามคนอีกแล้ว
เออ
เริ่มเป็น 7 ค
อ่า
นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้ที่
เริ่ม
ใช้ได้
สอง
อัปเกรดแล้วค่ะ
อืมอ่า
แล้วก็รุ่นใหญ่ทั้งนั้นโอ
อ่า
ใช่ค่ะ
เค
อีกรายการหนึ่งก็ปีนคลาสอีกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนั้นคือหนูคราวนี้คือใกล้ๆปัจจุบันนี้เลยก็คือปีนขึ้นมาคลาสบี
เออ คลาสบี
ใช่ค่ะ แล้วคือตอนนั้นคนอื่นๆเขาก็
อืม
ตัวสูงกว่าหนูแล้วก็คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กกว่าคนปกติด้วย
บอกคุณตาให้ พาไปเลี้ยงเยอะๆนะพาไปกินเยอะๆนะให้แต่ตังค์ไม่ได้นะต้องอัดต้องเพิ่มนะความส่วนสูงหน่อย
เออ อ่าต้องความสูงนะตัวใหญ่ขึ้นนิด
ค่ะ
คราวนี้ไปแข่งอะไร
นึงอ่ะ
ไปแข่งที่เดิมเป๊ะเลยค่ะที่เดิมรายการเดิมใช่ค่ะ
ขอนแก่น รายการเดิม
ใช่ค่ะ
ปีนคลาสด้วย
ใช่ค่ะ
ผล
ที่หนึ่งค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยคราวนี้ที่หนึ่งนี่เหลือแข่งกี่คน สองคนมา
ไม่ใช่ค่ะ
ก็หลายคนนะ
ก็หลายคนอยู่ค่ะประมาณ
โอ้เยอะ
6-7 คน
เพราะว่าทางอีสานจะมีคนเก่งๆเขาเยอะ
อืม
ใช่
เป็นยังไงได้ที่หนึ่งเมื่อเดือนที่ปีที่แล้วหรือปีนี้ฮะ
ปีนี้นะคะ
เพิ่งปีนี้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วนี่มันตั้ง14ที่หนึ่งโดยประมาณในลองเล่าคร่าวๆใช่ว่าเป็นที่หนึ่งอะไรบ้างสัก 2-3 ถ้วยพอ
ก็คือที่หนึ่งแรกก็คือที่หนึ่งที่เพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ใช่ครับครับ
ครับ
แล้วอันที่สองก็คือแข่งที่วอเตอร์มิล รายการ TSGU ค่ะ
เอ้ยรายการใหญ่นะของ
JCU อืม
วอเตอร์มิลก็มีนะคนแข่งหลายคนดิ
ใช่ค่ะ
ใช่ว่าแข่งที่วอเตอร์มิลกรุงเทพ
อืม TCU
ใช่
คราวนี้
อืม
มีถ้วยอะไรอีกบ้าง
แล้วก็ไปแข่งที่ Lotus Valley
โลตัสไวเล่เขาก็มีรายการที่แข่งประจำนะ
ใช่ แต่ตอนนั้นหนูก็รายการนี้คือ TSGU เหมือนเดิม แต่ว่าแข่งที่
อืม
Lotus Valley
ครับ
แล้วก็หนูก็ได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
อีกแล้วนะตัวเองพูดเองนะอีกแล้วจริงๆมันมี14รายการไล่เพื่อไล่14 รายการนี้รายการนี้3ชั่วโมง
อืม อืมก็ อืม
นะครับ
ก็ถือว่าผลงานดีเอาไหนๆเรามาทุกครั้งเราก็ต้องถามเรื่องจุดเด่น ของเราที่คิดว่า เราดี
เก่งอะแล้วอะไรคือจุดแข็งจุดอ่อนของการเล่นกอล์ฟของเรา
อืม
อ๋อคือหนูถ้าเป็น
เอาจุดแข็งก่อน
จุดแข็งก่อนใช่ไหมคะคือหนูเป็นคนที่ตัวค่อนข้างเล็ก แล้วแต่ถ้าตีกับพี่โอพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่ตัวใหญ่กว่าหนูก็จะสามารถตีระยะได้ห่างกันไม่เยอะประมาณ 5 หลา
คือของเราเนี่ย
อืมลูก
speed เนี่ยอาจจะเล็กแต่ว่าไม่ได้แพ้เท่าไหร่ใกล้เคียง
ใช่ค่ะใกล้เคียงค่ะแล้วก็หนูถนัดพวกลูกแก้ไข
ลูกสั้นนะลูกสั้น
ใช่
พัด
ลูกพัดหนูก็ถนัดค่ะ
อืม
งั้นมันไม่ชนะมา10 กว่ารายการหรอก
อ่า
คือคนเป็นคนที่ลูกสั้นดีพัดดีผมบอกได้เลยคนจะไปไกลเนี่ยไม่มีสองอย่างนี้
ก็ เอ เขียนเขียนในโปรไฟล์มาบอกว่าจุดเด่น
เลิก
ร้ายตรงลูกแก้ไขดีพัดดี นี่เกือบครบแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนจุดอ่อน
ต้องมีจุดอ่อนไหมคะ
รู้สึกเราจุดอ่อนของเรานี่แหมไม่ยังหงุดหงิดอยู่เลย
ก็คือจุดอ่อนของหนูก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mental อารมณ์ของเราของอารมณ์ของหนู
ทำไมไงเมนทัลของเราเป็นไงจุดอ่อนแล้วคือ
อืม
คือหนูเป็นคนที่
ไหนเล่าให้ฟังตรงนี้สำคัญเพราะว่า หลายๆคนหลานๆที่ออกไปเล่นกอล์ฟหรือแข่งขันเนี่ยนะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้ เรารู้ตัวเองเราเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนยังไง
อืม
คือหนูเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โทษตัวเองบ่อย คือแม่หนูเป็นคนที่แบบไม่เคยโทษหนูเลยตอนที่หนูตีไม่ดียังไงแม่ก็กอดหนูแล้วก็แบบ
เก่ง
อืม
ไม่เป็นไรนะลูกตลอด
คุณตาก็เหมือนกัน
อืม
แต่หนูเนี่ยด่าตัวเองละ
หรือเขา complain ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงกระดาษนิดนึงนิดนึงคือเริ่มว่าเอ๊ะไม่เรามันเป็นอย่างนี้เราก็คือ
ใช่
มักจะโทษตัวเองบ้างเวลาเราพลาด
ใช่ค่ะแล้วคือทุกหลายๆครั้งที่หนูได้ออกกวนเดียวกันกับคนที่หนูแบบไม่ที่เขาไม่ชอบหนูอะ
เฮ้ยมีเยอะโอเคเพราะว่ามันชนะเยอะอาจจะ
หนูก็
อะไรทำนองนี้
แล้วคือตอนที่หนูออกกับคนคนนั้นอะคือเอาจริงๆหนูคือตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไปมาๆพอถ้าเราเห็นเขาตีดีกว่าเราก็จะเริ่มรู้สึกเฟล
นี่คือเบนโทไง
ใช่
นี่รับประสบการณ์ให้ฟังไงว่า แล้วเรา manage หรือว่าเราควบคุมของเรา ดีขึ้นไหมดีไหมเพราะ อายุแค่13 ปีผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายแล้วเราปรับแก้ไขนะขนาดนั้นไงไอ้เนี่ยเขาตีไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่อาจจะเพราะ
อืม อืม
เขาแย่งขนมกินเรา ดีดีกว่าเราเราก็เลย upset แล้วเรา control ตรงนี้ไงครับ
ก็ตอนแรกๆช่วงแรกๆเลยตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้เติบโตมากหนูรู้สึกแบบเคร่งเครียดเรื่องพวกนี้มาก
เครียด
ใช่แต่หลังๆมาหนูก็เริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเขาจะเกลียดก็เกลียดไปเลย
เราก็เล่นของ
อืม
เราก็เล่นของเราใช่ค่ะ
เรา ทำเกมของเราก็ถูก
อืม
ใช่ค่ะ
ต้อง
ก็จริงก็เป็นวิธีคิดที่ดีแล้วก็รู้สึกว่า
ชัดเจนชัดเจน
ผ่อนคลาย
ใช่ค่ะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะ
ผ่อน
เป็นคนที่ชัดเจนนะผมชอบนะ
อาพูดจาตรงต้องชัดเจนเลยอืม
เล่นกอล์ฟนี่ต้องชัดเจนนะ ชัดเจนแล้วไม่พอเขาเรียกโฟกัสเนี่ย มันชัดเจนแล้วก็เราเป็นคนที่พัตต์ดีแต่
อืม
จำไว้เลยนะต้องพูดด้วยว่า พัตต์ของหนูคือเยี่ยม ถึงจะไปไกล
อืม
ต้องซ้อมในขณะนั้นเลย
อืม
ผลงานเยอะมากนะครับในหลานคนนี้แล้วมีอะไรจะถามนั้นแล้วเรามีการทำร่างกายบ้างไหมหรือ มี คุณแม่ ให้ทานเยอะไหมอะไร
อ๋อ
อืม
ยังไงบำรุงยังไงบ้าง
แล้วตารางการฝึกซ้อมยังไงดีกว่าคร่าวๆว่าแชมป์เนี่ย
ตารางการฝึกซ้อมด้วย
ระดับขนาดนี้เนี่ยต้องแบ่งยังไงบ้าง
คืออย่างนี้7 วันเนี่ย วันเรียนหนังสือเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ตารางการซ้อมหรือออกรอบยังไงครับ
คือ
เอาวันธรรมดาก่อน
เฉพาะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่หนูกำลังทำร่างกายอยู่แล้วค่ะ
เช่นทำอะไร
ไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแล้วก็แบบเพื่อ กระโดดเยอะๆเพื่อ
กระโดดเยอะจะทำให้สูงนะ
อืม
เพิ่มความสูงใช่ค่ะ
ใช่เอ้ย รู้แบบว่าคนที่เทรนนี่เก่งมากช่วงนี้ก็ยังใกล้ชิดกับคุณตาไหมคะ
ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ก็
ตอนที่เราโตขึ้นมาด้วยกันเนี่ยเจอกันบ่อยไหม
อ๋อ ช่วงนี้ก็ได้เจอกันค่อนข้างที่จะน้อยลงค่ะ เพราะหนูก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำเยอะแยะหลายๆอย่างทั้งเรียนทั้งกอล์ฟนู่นนี่นั่น
ใช่ แล้วเราไปเล่นกอล์ฟคุณตานี่
อืม
คุณตาสู้ได้ไหมต่อกี่หลุม
ไม่ได้ค่ะ <laughs>
อื ม <chuckles> มองยังไงบ้างกับเรื่องของอนาคต
เราตอนช่วงนี้เนี่ยคิดคร่าวๆว่ายังไงไม่ได้บอกว่าต้องตัดสินใจอะไรมากมายเพราะอายุ13
อืม
ปีอยากเป็นยังไงครับ
คือหนูกะว่าพอหนูม.6 หนูก็จะไปเรียนต่อที่
อีก 4 ปีม.6 นะเพราะเราปีม.2
ใช่ค่ะ
อยู่โอ้4 ปีโอเค
หนูก็จะไปเรียนต่อที่อเมริกา
อยากไปเรียนต่อแล้วไปฝึกฝน เหมือนพี่ๆหลายคน
ใช่ค่ะ
อืม
ไปเล่นกับมหาวิทยาลัยได้ทุนได้ฝึกซ้อมอะไรทำนองนั้นป่ะ
ใช่ค่ะ คือทุกๆคนมี
อืม
หลายๆคนส่วนใหญ่จะมีความฝันที่จะอยากไปเล่น LPGA
เออ
อยากเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยากไปเล่นอันดับโลกแต่คือหนูก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากเป็นนะแต่ว่าความเป้าหมายสูงสุดของหนูอ่ะคืออยากเป็นนักจิตวิทยากอล์ฟ
เออ ครับ อ๋อ
อ๋อ
จิตวิทยากอล์ฟเฮ้ยอันนี้นี่
อันน่าสนใจ
น่าสนใจมากเลยอ่ะ
อืม
ทำไมคิดได้ยังไง
นานๆจะเห็นนะ
Sport Psychologist โดยเฉพาะเน้นมาทางกอล์ฟแล้วทำไมเราคิดอันนี้เพราะว่าเรา
ครับ
คือ
เครียดมาก่อนหรือไงทำไมหรือไง
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแบบหนูไม่อยากจะทิ้งการเรียน
ครับ
และหนูก็รู้สึกว่ากอล์ฟอ่ะมันสามารถจำแนกไปได้หลายทางมากเลย
เออ
แบบสามารถแบบไป ออกแบบชุดกอล์ฟออกแบบไม้กอล์ฟออกแบบอะไรนู่นนี่นั่นมันจริงๆมันได้หลายอย่างมาก
หนูอายุ13 ปีจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม
บางทีเราคุยกับเด็กจบมหาวิทยาลัยยังไม่ค่อยจะมีเป้าหมายอะไรเลยที่เขาชัดเจนมาก
เก่งนะนี่ แล้วไม่ใช่อะไรไม่เคยเห็นส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าก็อยากจะ turn pro อยากจะเป็นทีมแต่นี่ชัดเจนเลยก็มันมีทางนี้แล้วจำแนกไปหลายทางอีกโอ้โหฟังแล้วแบบ
คือถ้าเผื่อว่าเราไปขนาดทัวร์นาเมนต์ไม่ได้เราก็ไปได้อีกหลายทางแต่อยากแข่งขันระดับมืออาชีพไหม
อืม
ก็อยากค่ะ
ถ้าเผื่อไปถึง
ถ้ามีโอกาส
ถ้าไปถึงก็มีโอกาสดูก็อยากค่ะ
อันนี้คือต่างกับเด็กที่เรามาในรายการเราซึ่งผมชอบรายการนี้ไงเพราะเด็กสมัยใหม่เนี่ย
เป็น ที่ใช่ ใช่ครับ
มีความมุ่งมั่นการตัดสินใจหรือความคิดเนี่ยเป้าหมายที่ต่างกันแต่ไม่ได้ในทิศทางเดียวนั้นนั่นก็คือเป็นนักสู้เราเป็นนักสู้ไหม
อืม อืม
เป็นค่ะ
โอ้ คือใครยิ่งใคร แย่งขนมเรากินไม่ชอบหน้าเราจะเอาชนะให้ได้แล้วเราก็ว่ากันไป นะครับเก่งมาก
แม่ ก็เรียกว่าวันนี้คุยกันสนุกนะเป็นอะไรที่น่ารักนะวัย13 ปีแต่ว่า ตอบได้ชัดเจนและฉะฉานมาก
อ่ะตอนนี้นะครับ มีกล้องตัวนั้นตัวสีขาวเนี่ย ฝากให้แฟนคลับช่วยติดตามผลงานได้ทางไหน
อืม
เพื่อพูดไปครูบาอาจารย์กันบ้านน้อยหน่อยก็เชิญได้นะครับ <laughs> นะครับฝาก หาช่วยกองเชียร์ทั้งหลายครับเชิญครับทีนี้
ค่ะก็ หนูไม่ค่อยมีช่องทางติดต่ออะไรนอกจาก LINE เพราะว่าหนูไม่ค่อยสนใจเรื่องโซเชียลอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการตีกอล์ฟก็ อยากให้ทุกคนมาตีกอล์ฟกันเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าการตีกอล์ฟเป็นกีฬาที่สนุกสนานสามารถ
อืม
กินตังคุณตา
อืม
แล้วก็ <laughs>
อืม
Challenge
ใช่ถึงแม้จะร้อนหน่อยแต่ก็เป็นกีฬาที่เล่นเพลินมากๆเลยค่ะ
อืม
เล่นได้ทุกวันไหม
อืม
เล่นได้ทุกวันค่ะ
อืม
แล้วก็ฝาก บอกแก่ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้ช่วย สนับสนุนหนูด้วยนะนิดนึงก็ได้นะคะ
คือคำว่าเจอแต่ใจดีเนี่ยนะก็สนับสนุนหรือว่าสนามกอล์ฟไหนให้ไป
อืม
เล่นถูกหรือสปอนเซอร์อะไรต่างๆนะครับระดับนี้
อืม
มีอะไรอีกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ไม่มีนะคะ
นะครับไม่ฝากอะไรถึงโรงเรียนเซนโยเลยนะ
อ่า
ขอการบ้านน้อยๆหน่อยก็ได้ค่ะ
อ่า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลานเจนนี่ที่ให้โอกาสแล้วก็มาเป็นเกียรติของเราด้วยครับสวัสดี
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ